ไม่เป็นตรงมานี่สัญญาณบ่ดี มันมา ไม่ได้แบบอยากได้หลายๆบอกเข้าไปก่อนเลยดิ ขอบวก5 ล้านให้ลูกพี่เลย มากันที่เป็นลูกน้องเขากัน ชิงเขาเลย แง่อย่างนั้นโอ้ยเจ้าก็ซื้อกับพี่ที่นี่ไปเสนอได้สนุก นี่นักการเมืองมันบอกที่พ่อกับพ่อ เขากล่าวเสียหน้าคนเขาขายได้ จะได้ เดี๋ยวปรินา เดี๋ยวปรินากัน แต่ว่ากันอยู่ในเมืองแท้ๆว่าเป็นอย่างนี้แหละที่ยังบ้านท่ายัง อยู่ใกล้ๆแม่น้ำเนี่ยน้ำลำน้ำพองอย่างเนาะลืมชื่อเลย
ท่าเกษม
นี่แหละที่ว่า
ครับ
เนี่ยว่าก่อนนี้เอ้าหลวงพ่อเคยอยู่โอ้ย เป็นวัดศาสนาอาจารย์ อยู่ น้ำพองเนาะเราคงจัก เป็นพวกนี้ขายของในตลาดแล้วยังจักตลาดนั่นอยู่ใกล้วัดนั่นวัดนี้ หลวงพ่อเลยบอก
สวยงาม ขึ้นบ่ละฝนสิลงแล้วบัด <laughs>
โอ้เหมือนกันตัวแห้งไร เนี่ยเป็นมันเป็นบ้านเช่าเนาะหลังคาหัว อันทนายเด็กก็บ่ได้สอน ขั้นตอนแบบโอ้ยก็ เสียค่าสอบแบบนี้ซื้อไม่ดอก
อยู่มองอันเส้นวงพาณิชย์มันทะลุมาบ้านโน่นได้ครับ
ได้
เพราะผมเคยเข้าไปอยู่
มาหาบ้านโน่นมาหานี่ได้
ครับมันมีเส้นข้างใน
มันไปได้หมดแล้วกัน
งานมันมีเส้นข้างใน
มันสอดไปพุ่นตัวสนามกอล์ฟพุ่นตัวใดนะ
มันไปสอดเอา โอ้เดี๋ยวนี้มันนั่น
บ้านนี้ผู้ปานพุ่นแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านผู้ชมทั่วโลกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามสีรวยทรัพย์ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2565 วันนี้ทางช่องสามสีรวยทรัพย์มีแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากออมสินนะคะพ่อแม่พี่น้องงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ซึ่งทางช่องจะออกคลิป แค่ 2 คลิปเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องก็คือ คลิปแนวทางครั้งแรกก็ออกวันที่ 8 มิถุนายน 2565 และก็รอโค้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้ามีฝันด่วน ฝันใช่ก็จะลงในช่องทางไลน์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าคนมีเซนส์จะลงคลิปไม่ทันค่ะเหมือนดังเช่นงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 จะเป็นฝันด่วนทางช่องได้ลงคลิปในทางไลน์นะคะพ่อแม่พี่น้องซึ่งก็เข้า ทั้งบนล่างของออมสินและสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ซึ่งทางช่องจะปัก หมุดใต้คลิปไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะผู้ใดที่สนใจที่จะ เข้าทางช่องทางไลน์เพื่อได้ตัวด่วนนั้นก็ กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งซึ่งทางช่องสามสีรวยทรัพย์จะวาง ลิงก์ช่องทางไลน์ไว้ใต้คลิปเพราะว่าตัวที่เน้นและก็ ชัวร์แน่นอนก็จะเป็นประมาณวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ซึ่งทางช่องจะเน้นให้อีกรอบหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นฝันที่ใกล้วันที่จะออกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา คนที่เข้ามาใหม่กดเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะจะเห็นว่าทางช่องให้เข้าบนล่างของออมสินและก็เข้าล่างของสลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะคะแต่ว่าถ้าเป็นแนวทางของฮานอยและลาวพัฒนานั้นช่วงนี้คนมีเซนส์จะยังไม่มีเวลาลงในคลิปให้ขอให้ ท่านที่สนใจ ทางฮานอยและลาวพัฒนาให้ กดติดตามทาง ช่องแนวทางทางไลน์ได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวันจันทร์ก็ออก 81 ลาวพัฒนาและเมื่อวานนี้ 89 ที่ฮานอยพิเศษไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ในวันนี้ทางช่องสามสีรวยทรัพย์มีตัวเลขที่ฝันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ฝันเห็น คนที่เขา ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมานี้เขาถูกไป 1.5 ล้านนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ฝันเห็นเขา ว่าเขาไปซื้อ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ไว้แล้วทีนี้ทางคนมีเซนส์ก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพนะคะช่วงนี้ก็ได้โทรไปถาม ทางจังหวัด ที่เราอยู่ว่าคนที่เขาถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นั้นที่ถูก 1.5 ล้านนั้นเขาฝันอะไรและเขาซื้ออะไรแล้วเพราะฝันเห็นเขาว่าเขาได้ไปซื้อ เลขไว้แล้วนะคะซึ่งก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ ก็ได้โทรไปถามแล้วนะคะเขาซื้อ598หมุน6ประตูนะคะพ่อแม่พี่น้องซึ่งเขาซื้อไว้แล้วนะคะซึ่งทางช่องสามสีรวยทรัพย์ก็ให้ไว้เม็ดเดียวเลยนะคะ598นะคะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16นะคะพ่อแม่พี่น้อง16นะคะพ่อแม่พี่น้องคะขออนุญาตนะคะเพิ่มลงไปก็คือเขียนผิดเป็น11ก็คือวันที่16มิถุนายน2565ให้เม็ดเดียวเลยนะคะ598นะคะหมุน6ประตูแล้วก็อย่าลืมตามเลขของทางช่องที่งวดที่แล้วให้ไว้ด้วยนะคะเลขตัวนี้ทิ้งไม่ได้นะคะก็คือ035หมุน6ประตูแล้วก็หมู่9ก็คือ09นะคะอย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วเมื่อท่านใดได้ตัวเลขจากทางช่องแล้วอย่าลืมเขียนไปใส่กระดาษแล้วนำไปวางไว้ใต้หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกราบไหว้บูชาเพื่อขอให้เลขเข้านะคะพ่อแม่พี่น้อง ทางเลขทางช่องสามสีรวยทรัพย์จะเป็นแนวทางของเลขฝันและก็เป็นในแนวทางของเลขบุญนะคะพ่อแม่พี่น้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบหรือว่าขัดก็ผ่านนะคะชมเพื่อความบันเทิงถ้าชอบก็จัดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องไปได้ทั้งสลากออมสินรัฐบาลและสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16มิถุนายน2565และอย่าลืม035หมู่9และอย่าลืม09ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดเมื่อได้โชคลาภจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์แล้วอย่าลืมไปทำบุญนะคะทำบุญกับพระกับคนกับวัดกับพระ กับสัตว์ได้หมดเลยนะคะมีน้อยทำน้อยมีมากทำพอสมควรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับวันนี้ช่องสามสีรวยทรัพย์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ